ไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค รายการที่มีมากกว่าเสียงดี คือต้องมีดวงและเสี่ยงโชคตลอดทั้งรายการ และตอนนี้เราอยู่กับแชมป์ขวัญใจมหาชนอย่างไรอันแชมป์108 สมัย ที่สะสมเงินรางวัลไปแล้วทั้งสิ้น 2,971,686 บาท วันนี้โชคจะเข้าข้างให้เขาป้องกันบัลลังก์แชมป์เพื่อไปสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ในรายการ กับการคว้าเงินรางวัลทะลุ 3 ล้านบาทไปได้หรือไม่
ร้องยังไงอะไรอั้นเดือนสามชำรักลูก
ไรอันก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โหแล้วถ้าได้ขึ้นมาแล้วลูกเอ้ย
หยุดครับหยุดครับ
นี่ไงนี่ไง
หนูอยู่กับเพลงยังไม่นาน
อาจจะปัดอยู่เล็กๆน้อยนะลูก
และไปพบกับศิลปินเสริมโชคนักร้องหนุ่มอินดี้แดนใต้ บอเบิ้ล300
ว่าทำอะไรโย ว่าสะดวกคุยไหม คิดถึงมั่งไหมนอนบาใด เหล่าเธอ
สุ่มครับ
กับการสุ่มเลือกผู้ท้าฝันที่พร้อมจะพิชิตบัลลังก์แชมป์
มาแล้วนะฮะจะเป็นใครครับ ท็อปกอล์ฟปาล์มพี่หนุ่มหรือพอร์ต
เสียงดีเชียวเสียงหนาแล้วก็ร้องเพลงเก่งมากๆเลยนะครับ
ผู้ท้าฝันคนใหม่หรือแชมป์ใครจะคว้าชัยซึ่ง M150 จะมอบเงินรางวัลเติมฝันเพิ่มกำลังใจให้มีพลังสู้ชีวิตต่อไปและพบกับการเสี่ยงโชคสุดฮาแบบฉบับศิลปินเสริมโชค
5เท่านั้นนะฮะ อย่าศูนย์นะ
ไม่คนเลย เขาไม่เอาเขาไม่คนเขาดูแล้วว่าเราคนแล้วไม่ได้เรื่อง
นี่ นี่ไม่คนด้วยแล้วหยิบปุ๊บแล้วก็เอาไปได้แล้ว นี่
ช่วงหน้าสนุกแน่ห้ามพลาดครับ